ฮะนี่นายกำลังพูดถึงการดูดซึมแบบไหนกันเนี่ย การจูบหรือว่าการมีอะไรกันเหรอ อย่าบอกนะว่านี่นายแอบไปมีอะไรกิ๊กก๊อกกับทหารพิเศษผู้หญิงงั้นเหรอ นี่เซียวหยาน ถ้าหากว่าชีวิตนายกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วก็ ฉันขอเตือนนายเลยนะว่าให้รีบออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเกิดได้เสพติดกับพวกไวรัส X แล้ว และร่างกายของคนธรรมดาก็ไม่สามารถทนต่อพลังของกองกำลังพิเศษได้ เมื่อพวกเขาสูญเสียการควบคุมนะ เดี๋ยวก่อนสิ เธอเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ เขากับฉันยังไม่มีอะไรก้าวหน้าไปถึงขั้นนั้นหรอกนะ นี่ ขั้นตอนนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามเลยนะไฟ ฉันรู้แล้ว เข้าใจแล้วนะ ฉันแค่อยากจะรู้ว่าเขากับฉันได้จูบกันจริง ๆ หรือเปล่าก็แค่นั้นเองนะ หรือไม่ก็อยากจะรู้ว่า ถ้าฉันกินน้ำลายของเขาเพียงแค่นิดเดียว มันจะทำให้ฉันเพ้อฝันเกี่ยวกับเรื่องของเขาหรือเปล่านะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ฉันควรจะหยุดจินตนาการพวกนี้ได้ยังไงอะแล้วหลังจากภาพวาดพวกนั้นที่นายคิดว่ามันไม่จริง เขาได้อยู่ต่อหน้านายหรือเปล่าล่ะ บางทีก็อยู่ตรงนั้น บางทีก็ไม่นะ เฮ้ย ฟังฉันให้ดีนะ หากเธอคนนั้นอยู่ตรงหน้าของนาย และนายกำลังมีจินตนาการพวกนั้น นั่นก็แสดงว่าเธอคนนั้นกำลังโหยหานาย ไวรัส X จะเร่งการหลั่งฮอร์โมนในร่างกาย แล้วก็แพร่กระจายผ่านอากาศเข้าสู่ร่างกายทำให้นายมีอาการที่เรียกว่าประสาทหลอนเกิดขึ้นนั่นล่ะ แล้วถ้าเขาไม่อยู่ตรงหน้าของฉันนะไม่ว่านายจะอยากทำอะไรกับเธอ หรือว่าเธอบุกรุกเข้ามาในสมองของนาย เซียวหยาน นายต้องรีบออกไปให้ไกลโดยเร็วที่สุดเลยนะ ฉันไม่อยากจะชันสูตรศพของนายด้วยตัวเองสักวันหนึ่งหรอกนะ <laughs> วันนั้นคงจะไม่มีทางมาถึงหรอก เจ๋ยทำไมฉันถึงได้อยากมีความสัมพันธ์กับไฮเบอร์ตันกันนะ สิ่งที่ฉันเคยฝันมันคือสาวงามแบบลิลลี่ไม่ใช่เหรอ แต่ว่าไฮเบอร์ตันเขาไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาบุกรุกสมองของฉันด้วยนี่นะ อ๋อ เซียวหยาน นายโง่หรือเปล่า ทำไมนายถึงไม่รีบบอกฉันล่ะ คือว่า พันเอกเบอร์ตัน ทำไมล่ะครับ สิ่งที่นายเก่งและถนัดที่สุดก็คือการคิดใช่ไหม ฮะ เซียวหยาน นี่เซียวหยาน นายเป็นอะไรไปนะ เซียวหยาน นี่ฉันถามนายไม่ได้ยินหรือไงฮะ นายเป็นอะไรไปนะ นายตั้งใจที่ทำให้ฉันกลัวเหรอ ฉันคิดว่านายเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบซะอีกอะเดี๋ยวนะ แล้วไฮเบอร์ตันล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไม หรือว่าฉันเข้าใจอะไรผิดไปเหรอ ไฮเบอร์ตันปรากฏตัวขึ้นอีกแล้ว ในตอนนี้ตามทฤษฎีแล้ว มันไม่มีทางที่ไฮเบอร์ตันจะส่งผลอะไรต่อฉัน ไม่สิ หรือเป็นเพราะว่าฉันแค่กำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ นี่ นายกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของศาสตราจารย์แมนสันอยู่ใช่ไหม ฮะ นี่ เคที่ นายเชื่อเรื่องชีวิตนิรันดร์หรือเปล่านะ อ๋อ ความเป็นอมตะไม่สามารถดำรงอยู่ได้หรอกนะ มันมีจริงๆหรือเปล่าล่ะ หรือแค่ว่ายังไม่รู้วิธีการ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ นี่เซียวหยาน จักรวาลนั้นก็มีอายุขัยของมันเอง แล้วนายคิดว่ามีอะไรอีกเหรอ ที่สามารถก้าวข้ามจักรวาลได้นะ เคที่ นายนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลยนะ อ๋อ ถ้าเกิดว่านายทุ่มเทพลังงานครึ่งหนึ่งไปกับการหาคู่ทางอินเทอร์เน็ต ประวัติศาสตร์ และภาพยนตร์เก่าๆ ในการทดสอบระดับการวิจัย ฉันพนันได้เลยว่านายเองก็สามารถเป็นอัจฉริยะได้เหมือนกันนะ เคที่ ตอนนี้เรากำลังออกเดทออนไลน์กันอยู่ใช่ไหม หน่อย ไปลงนรกซะ โอ้ย ภาพลวงตาเมื่อกี้นี้ เป็นเหมือนกับของจริงมากๆเลยแม้แต่สัมผัสมันก็ชัดเจนมาก นั่นมันเป็นจินตนาการของฉัน หรือว่าไฮเบอร์ตันเขาบุกรุกสมองของฉันจริงๆกันแน่นะ โอ้พระเจ้าเซียวหยาน มันจะต้องมีอะไรเกิดผิดพลาดขึ้นในสมองของฉันแน่ๆเลย สมองของนายมันกำลังไม่ปกติอยู่แน่ๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนอย่างเขาจะมีความปรารถนาหรือว่าความคิดแบบนั้น ฉันจะต้องหยุดจินตนาการที่ไม่สมเหตุสมผลพวกนี้ ที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่เรื่องจริง ผู้ชายคนนั้นมักจะยืนอยู่ตรงหน้าในระดับความสูงที่เอื้อมไม่ถึง และเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่แยแสอะไรเลย เขาไม่ใช่คนที่ฉันจะต้องจินตนาการได้ ไม่ว่าใบหน้าของเขาจะดูสมบูรณ์แบบแค่ไหน ไม่ว่าฉันจะเชื่อใจเขามากแค่ไหน เมื่อเวลาอันตรายมาถึง มันคงจะไม่มีอะไรระหว่างฉันกับเขา ที่จะสามารถพัฒนากันต่อไปได้ สู่เรื่องแบบนั้นได้หรอก ควบคุมสมองของตัวเองให้ได้สิเซียวหยาน ไม่อย่างนั้นสักวันหนึ่งดาบของผู้พันเบอร์ตันจะต้องตัดหัวของนายขาดแน่ๆ เอ๊ะ โอ้โห ลิลลี่จ๊ะ พวกเราไปผ่อนคลายที่สระว่ายน้ำกันเถอะจ้า ตกลง ไปด้วยกันนะ โอ้พระเจ้า ทำไมลิลลี่ เธอถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ จริงสิ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวประกาศว่ามีนักเรียนกลุ่มหนึ่งมาที่นี่เพื่อฝึกงานแล้วก็ตรวจร่างกาย ฉันไม่คาดหวังเลยว่าเทพธิดาของฉันก็จะมาเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะ ฉันแน่ใจได้เลยว่าหัวใจของฉันตอนนี้เต้นแรงมาก นั่นมันก็หมายความว่าความรักที่ฉันมีต่อลิลลี่ มันยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปสินะ จินตนาการทั้งหมดที่เกิดขึ้น คงจะเป็นเพราะไฮเบอร์ตัน เป็นเพราะว่าการจูบทางอ้อมจากใบไม้นั่นแน่เลย ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วล่ะ ที่เธอพูดมามันเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ จริงสิจ๊ะ ถ้าเกิดเธอทำแบบนั้นกับเขา เขาก็จะทำแบบนั้นกับเธอจ้ะ <laughs> ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการที่จะเข้าใกล้อีกฝ่ายแล้ว ฉันควรจะแกล้งว่ายน้ำไปหาลิลลี่แบบที่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าจะ เอ๋ เฮ้ย ไฮเบอร์ตันเหรอ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงกลับมาที่นี่อีกแล้วล่ะ ฉันจดจำสายตาเมื่อกี้นี้เขาได้เลย นี่คือแววตาของเขาตอนที่เขาฆ่าซอมบี้ คราวนี้ คุณคิดจะฆ่าผมจริงๆแล้วเหรอครับ เฮ้ยลองออกไปที คนนั้นใครเหรอ คนคนนั้นก็คือพันเอกไฮเบอร์ตันนะจ๊ะ จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ใช่หรือเปล่านะ โถ่เอ้ย เมื่อไฮเบอร์ตันอยู่ที่นี่แล้ว ฉันก็คงเป็นได้แค่เศษใบไม้ที่ปลิวล่องลอยไปกับอากาศสินะ เป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ ที่ลิลลี่ เธอจะสังเกตเห็นฉันอีกครั้ง งั้นก็ช่างมันเถอะ เล่นน้ำต่อดีกว่า โอ้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นร่างเต็มๆของผู้ชายคนนั้นได้ชัดเจนมากขนาดนี้นะ เซ็กซี่เป็นบ้า ร่างกายแบบนี้น่ะเหรอ ที่เคยกดทับตัวของฉัน ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นเพียงแค่ความคิดหรือว่าความฝันของฉันก็ตาม ชำรุดเหรอ นี่ฉันโชคไม่ดีขนาดนั้นเลยหรือไงกันเนี่ย เข้ารหัสล้มเหลว เครื่องคอนแทคของฉันก็เสียด้วยเหรอเนี่ย มีใครอยู่ข้างนอกบ้างหรือเปล่าครับ ได้โปรดช่วยแจ้งศูนย์การจัดการช่วยผมทีครับเพราะปุ่มประตูนี่มันไม่ทำงานครับ ผมเปิดไม่ได้ มีใครอยู่ข้างนอกบ้างไหมครับ โอ้ยนั่นสินะ คงจะไม่มีใครอยู่เลยละล่าสุดก็มีเพียงแค่ฉันกับไฮเบอร์ตันผู้ชายสองคนที่อยู่ในสระว่ายน้ำทั้งหมดนี่ เฮ้ย นายมีแผนอะไรไปแอบอยู่ข้างในนั้น ในที่สุดฉันก็รอดแล้ว ฉันยังมีชีวิตอยู่เว้ย นี่ เธอรู้จักเด็กใหม่ที่ถูกผู้พันเบอร์ตันยกขึ้นจากน้ำเมื่อกี้นี้ไหมจ๊ะ อ๋อ เรารู้จักเขาอยู่ค่ะ เขาเป็นนักเรียนร่วมชั้นเดียวกัน ชื่อของเขาคือเซียวหยาน มีอะไรเหรอคะ อ๋อ ฉันดูจากปฏิกิริยาท่าทางของเขาแล้วล่ะจ้ะ ฉันคิดว่าผู้ชายคนนั้น เขาน่าจะชอบเธอนะจ๊ะ เมื่อตะกี้นี้เห็นเขาวิ่งล่อนจ้อนออกไปเลย เขาคงอยากจะให้เธอเห็นรูปรักที่กล้าหาญของเขาละมั้ง เอ๊ะ เบลล่า นี่เบลล่า เบลล่าคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณเหรอคะ ฉันคิดว่าเขา คงจะต้องการฆ่าฉันแน่ๆเลยค่ะ โอ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ย เอ๊ะ ชารอน พันเอกมิเชลเหรอครับ อ๋อฮะ ในช่วงเวลาที่ไม่ใช่ภารกิจ คุณสามารถเรียกฉันว่า ชารอนก็ได้ค่ะ อย่าวิตกกังวลไปเลยนะคะ แม้ว่าคุณจะใช้เวลากับกองทหารของผู้พันเบอร์ตันมากขึ้น แต่ก็คงจะมีโอกาสที่ดี ที่เราจะได้ร่วมงานกันสักวันหนึ่งนะคะ ทางกองทัพก็ไม่ได้มีประกาศหรือรายงานว่า ในอนาคตกองกำลังพิเศษทุกหน่วย จะต้องมีทหารเทคนิคเข้าไปร่วมปฏิบัติหน้าที่ด้วยไม่ใช่เหรอคะ เพื่อเพิ่มการปฏิบัติและประสิทธิภาพของจริง ในการวิจัยทางทหารเทคนิค เสริมสร้างการประสานงาน ระหว่างกองทัพ และแผนกวิจัย แล้วก็ยังทำให้คุณจับตาดูเราได้อีกด้วยนะคะ แม้ว่านักวิจัยควรจะเห็นโลกภายนอกด้วยตาของตัวเองจริงๆ แต่ว่าราคาที่ต้องจ่าย มันก็ดูจะหนักมากเกินไปนะครับ ไม่ต้องกังวลไปแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันจะปกป้องคุณเอง นี่คุณกำลังหลบหน้าฉันอยู่สินะคะ ทำไมล่ะคะ คุณกังวลว่าฉันจะชวนคุณมาพบกับค่ำคืนที่ไม่มีวันลืมได้เหรอคะ ฉันได้ยินมาว่านายกำลังออกเดทกับทหารหน่วยรบพิเศษใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเหรอ เธอคนนั้นมอบประสบการณ์สุดสนุกให้กับนายบนเตียงแบบพิเศษเลยใช่ไหม พิเศษงั้นเหรอ โอ้ย แต่พอหลังฉันจูบเธอ 2-3 ครั้งแล้ว เธอก็ตื่นเต้นมาก จนแทบจะบีบคอฉันตายเลยล่ะ ว้าว นายนี่มันทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องยากจริงๆเลยนะ นายควรจะมีความสุขมากกว่านี้สิ โธ่เอ้ย มีความสุขกับเธอโดยเฉพาะเรื่องบนเตียงนะสิ ฉันไม่กล้าคบกับเธออีกแล้วล่ะ ถ้าเธอกล้ามารบกวนฉันก่อกวนกับฉัน ฉันจะส่งเรื่องให้กับกองทัพนะ ว่าแต่ว่าเธอคนนั้นชื่ออะไรเหรอ ลิฟนะ เอ๊ะ ลิฟเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน ผู้ชายคนนี้เขากำลังล้อเล่นอยู่ใช่หรือเปล่า ลิฟเป็นหนึ่งใน3เทพธิดาแห่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเลยนะ เธอจะไปเอาผู้ชายแบบเจ้านี่จริงเหรอ เอาหน้าเอาหน้า ให้ฉันลองบ้างได้ไหม ให้นายชวนเธอออกมาข้างนอกได้หรือเปล่านะ <laughs> แล้วฉันจะช่วยนายชวนเธอออกเดท แล้วนายก็จะทำให้เธอพอใจอย่างแน่นอน เอ๊ะ ได้กลิ่นความไม่เจริญ นายเสียงดังมากเลยนะ ครับ หน่อยแกคิดว่าแกเป็นใครฮะ พวก ฮะเอ๊ะ ฮะ วันนี้ไฮเบอร์ตันสีหน้าดูอาฆาตแค้นชะมัดเลยนะ หรือว่าฉันไปทำให้เขาขุ่นเคืองฉันตอนไหนเนี่ย ดื่มเหล้าในบาร์มันผิดด้วยเหรอ เฮ้ยไหล่ฉันหลุดแล้วมั้งเนี่ย นี่จะมายุ่งอะไรกับไหล่ของฉันอีกเนี่ย ได้โปรดเธอเปลี่ยนที่ได้ไหม เปลี่ยนตรงอื่นก็ได้ในรอบต่อไปนะ คราวหน้า ถ้าฉันได้ยินพวกแกพูดถึงลูกน้องของฉัน โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน ไม่ใช่แขนของแกที่จะหักเหมือนกับรอบนี้ แต่จะเป็นหัวของแก ฉันจะคุยกับผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกแก ผู้ใต้บังคับบัญชาของแกเป็นใครกัน คุณคือไฮเบอร์ตัน พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณขุ่นเคืองจริงๆนะครับ อ๋อ นายอยากจะให้ฉันเอานิ้วออกทีละนิ้ว หรือว่ากรีดคอแล้วจบเลยงั้นเหรอ เฮ้ย ทำไมกัน มายา ลิลลี่ และ พันเอกมิเชล คุณมีงานอดิเรกต้องมากมายนี่ครับ อะไรกัน เมื่อกี้เขาไม่ได้ออกตัวเพื่อลิฟต์ไม่ใช่หรือไง ฉัน พรุ่งนี้ฉันมีงานพอดีเลยค่ะ ฉันไปก่อนนะคะ นายอยากจะอยู่ หรือว่าตายบนเตียงดีล่ะ อย่าเลยครับ งั้นก็จำบทเรียนของวันนี้เอาไว้ซะ เขาคงจะกังวลว่าหลังจากที่ฉันดื่มกับชาลอนมาเป็นเวลานานแล้ว เขาคงจะกังวลกลัวว่าฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไปมีอะไรกับเธอเหรอ พระเจ้า ตัวของฉันเองก็ยังไม่คิดถึงเรื่องแบบนั้นเลย ไม่ได้คิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชารอนเลยแม้แต่นิดเดียว มันไม่ยุติธรรมเลยนะ หัวหน้าหน่วยคะ เซียวหยาน นายต้องการฉันไหม หัวหน้าหน่วยคะ เขาไม่ได้เป็นคนที่ปล่อยข่าวลือนะคะ ได้โปรดปล่อยเขาไปเถอะค่ะ โอ้ย โอ้ย เจ็บเป็นบ้าเลย คนพวกนั้นเสียงดังเกินไป เอ๊ะ เย้ยเงียบไปก่อนดีกว่า ขอโทษนะเซียวหยาน ที่นายต้องมาลำบากเรื่องของฉันแบบนี้ โอ้ ไม่เป็นอะไรหรอกจ้า ไม่เป็นอะไรหรอกเนาะ ผู้ชายความอดทนต้องสูงสิ แค่ความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆแค่นี้เองเนาะ งอมเล่า ทุกคนเป็นอะไรกับไหล่ของผมกันเนี่ย ไหล่ของผมมันจะหลุดแล้วครับ ไม่มีใครบนโลกนี้เคยจูบหัวหน้าหน่วยของเราหรอกนะ แต่มันก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์นะ ที่นายยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้นะจ๊ะ โอ้ย ดูเหมือนว่าสัปดาห์ที่แล้ว นายจะกล่าวหาฉันนะ และฉันก็เมินนายใช่ไหม เย้ย แต่พอฉันกลับจากทำภารกิจเสร็จสิ้น ทำไมใครๆก็บอกว่า ฉันไปนอนกับนายล่ะ เฮ้ย ไปให้พ้นซะ ไปให้พ้นงั้นเหรอ ทำไมกันล่ะ เรามีอะไรกันแล้วไม่ใช่เหรอ ขอร้องละ ผมขอโทษจริงๆครับ ผมไม่ควรจะเผยแพร่ข่าวลือว่าคุณมานอนกับผมเลยครับ นายนี่มันสมองทึ่ม ชอบเรียกร้องความสนใจจริงๆเลยนะ ฉันละสงสัยจริงๆว่าใครจะเชื่อนายบ้าง นี่ นายอยากให้ฉันพานายไปที่หน่วยแพทย์ไหมจ๊ะ ผมคิดว่า ไม่จำเป็นหรอกครับ เอ้ยไม่ไหวนะแบบนี้นะ หัวหน้าหน่วยของคุณน่ากลัวจริงๆเลยนะครับ อ๋อ อย่าตำหนิผู้พันเบอร์ตันเขาเลยจ้ะ ฉันรู้สึกว่าผู้พันเบอร์ตันอารมณ์ไม่ค่อยจะดี เลยเอาอารมณ์ทุกอย่างไปลงที่นายนะ อ๋อเขาอารมณ์ไม่ดีก็เลยลงที่ผมเหรอครับ บางทีสาเหตุที่เขาอารมณ์ไม่ดี มันก็อาจจะเป็นเพราะว่านายไม่ใช่เหรอ ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่เขาพูดตลอดกับนายตลอดเวลาการเดินทาง เขาบอกเขาย้ำให้ปกป้องนายนี่ นายคงจะไม่คาดหวังสินะว่าผู้พันเขาจะปกป้องนายอย่างกับกลีบดอกไม้ที่เปราะบาง เขาน่ะยอมปล่อยให้คนของเขาทนทุกข์ทรมานเพียงเล็กน้อย เป็นการส่วนตัวมากกว่าจะปล่อยให้คนคนนั้นตายด้วยน้ำมือของคนอื่นอีกนะ หลังจากที่ฉันได้อยู่กับเขามาเป็นเวลาหลายปีเท่านั้นล่ะ ฉันได้เข้าใจการใช้ชีวิตแล้วก็การทำอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับเขา เขาจะไม่ทำอะไรเพื่อให้ดูดี หรือเพียงเพื่อให้นายรู้สึกสบายใจ เขาจะเลือกทำเฉพาะเรื่องที่สมเหตุสมผลเท่านั้น จริงสิ ไฮเบอร์ตันเป็นคนแบบนั้นจริงๆ หน่วยรบพิเศษคนที่ถูกกล่าวหาหรือว่าใส่ร้ายเรื่องบนเตียงพวกนั้นมาดูหนักกว่าที่ฉันโดนไฮเบอร์ตันคิดจะหักแขนของฉันมากกว่าซะอีกนะ นี่ พรุ่งนี้นายกับกลุ่มเพื่อนนักเรียนของนายจะย้ายไปที่ฐาน 14 แต่เรามีภารกิจและจะไม่อยู่ฐานนี้อีก2 วันนะจ๊ะโอ้ ผมคิดว่าเราจะได้ไปด้วยกันซะอีกครับ ไม่ต้องเสียใจไปหรอกจ้าฉันมีของขวัญมาให้นายด้วยนะ ตามฉันมาสิ อ๋อ ของขวัญอะไรเหรอครับ ของขวัญชิ้นนี้เป็นของคุณใช่ไหมครับ นี่จ้ะของขวัญของนาย เอ๊ะ อ๋อ นี่มันปูเสฉวนไม่ใช่เหรอครับ น่าสนใจมาก ผมแค่อ่านเจอผ่านๆในห้องสมุด เจอแค่ข้อมูลของมันในห้องสมุดเท่านั้นครับ ฉันเก็บมันมาตอนที่ฉันอยู่ชายหาดนะจ๊ะ นายบอกว่านายชอบทะเลนี่ ปูเสฉวนที่ว่านั่น ก็เป็นหนึ่งในสัตว์ของทะเลด้วยใช่ไหมจ๊ะ ผมรักคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะลิฟ ผมจะศึกษาแล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดเลย ว่าผมจะต้องดูแลมันแบบไหน หรือว่าเลี้ยงมันยังไงครับอ๋อไม่ต้องรักฉันหรอกจ้าไปรักไฮเบอร์ตันนู่น โห มาร์คเขาเก็บจะเหยียบเจ้าตัวเล็กนั่นจนตายแล้วล่ะ แต่พันเอกไฮเบอร์ตันก็หยิบมันขึ้นมา แล้วก็บอกกับเราว่า เอาไปให้นักเรียนมือใหม่คนนั้นสิ หลังจากนั้นพวกเราก็หาภาชนะมาใส่เจ้าตัวเล็กนั่นไม่ได้ มาร์คก็เลยเอามันกลับมาด้วยมือของเขานั่นแหละ ไฮเบอร์ตันเขายังจำสิ่งที่ฉันพูดได้ ว่าฉันชอบทะเลจริงๆ ทำไมพันเอกไฮเบอร์ตันถึงได้ทำแบบนี้กันนะ เมื่อตะกี้นี้ก็บิดแขนของฉันอยู่เลยนี่ ไปไปมามาเขาก็ทำให้ฉันประเมินความสามารถของฉันสูงเกินไปทำให้ฉันคิดว่าฉันมีความหมายอะไรบางอย่างกับนายเหรอ นายคิดว่า นายทำได้แค่มองเขาแค่นั้น นายก็พอใจแล้วอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ นายคิดว่า นายจะซ่อนความลับไว้ในใจของนายได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ฉันเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับนายนะ นายจะเป็นฝ่ายเจ็บแทนนะเฮ้ยเขาบอบบางเกินไป และเมื่อนายได้สูญเสียเขาไปไวรัสเอสก็ไม่สามารถหยุดความเจ็บปวดพวกนั้นได้นะนั่นมันก็เรื่องของฉัน หากว่าเขาอ่อนแอฉันก็จะสอนให้เขาเข้มแข็งเอง ผมขอตัวผู้บัญชาการเลเวน หากไม่ใช่เพราะว่าการบุกรุกของไวรัสดาวหาง โลกมนุษย์จะก้าวหน้าไปมากแค่ไหนแล้วนะ ถ้าอยู่ข้างนอกซ้ายนะ แสงไฟในเมืองกว้างใหญ่มาก ราวกับว่าทะเลแห่งดวงดาว แล้วก็มีเสียงคันเร่งรถเร่งความเร็ว ระหว่างอาคารระหว่างตึกด้วย เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไร้ขีดจำกัดมาก นี่เซียวหยานคะ คุณไม่กลัวเหรอคะฮะ กลัวอะไรเหรอครับ ครั้งแรกที่คุณออกจากไซต์นะคะ เครื่องบินที่คุณขี่อยู่ตกไม่ใช่เหรอคะ แล้วคุณก็เป็นคนเดียวที่เหลือรอดชีวิตออกมาได้ ถ้าพวกบล็อกเกอร์บุกรุกทำลายระบบการควบคุมหลักของเครื่องบินของเราอีกรอบหนึ่งเราควรจะ ถ้าเกิดว่าคุณกลัวมากๆ คุณก็ควรจะทำอย่างอื่น เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมันจะดีกว่านะครับ ว่าไงนะคะ พวกเรามาจูบกันดีกว่าครับด้วยวิธีนี้จะทำให้คุณไม่เพ้อเจ้อเกี่ยวกับความฝันเรื่องเครื่องบินตกอีกต่อไป เซียวหยาน ถ้าเกิดว่านายสามารถทุ่มเทครึ่งหนึ่งของพลังงานที่นายใช้ไปกับเรื่องไร้สาระพวกนี้ บางทีนายอาจจะไม่จำเป็นต้องมาทำภารกิจนี้เลยก็ได้นะคะ เฮ้ย อ๋อ แบบนั้นคงจะไม่ดีมั้งครับ บางทีสิ่งที่คุณรู้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ ถ้าไม่ได้เจอกับตาตัวเองจริง ๆ นะครับ ลิลลี่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ คนที่ขับเครื่องบินลำนี้ เป็นรุ่นพี่ที่ติดยศกัปตันเลยเชียวนะจ๊ะ จิตใจของพวกเขาจะไม่มีอะไรสามารถทำให้ใจพวกเขาไขว้เขวได้หรอกจ้ะ ป่าข้างล่างนั่นสวยจังเลย ฮะ สวยเหรอคะ หลังจากการทำลายล้างของไวรัสดาวหางแล้ว ใครจะไปรู้ล่ะคะว่า ในป่าพวกนั้นมันรอมอบความตายให้กับทุกคนกับความสวยงามนี้อยู่นะคะ โชคดีที่ฉันไม่ได้จูบคุณค่ะ ฉันจะได้ไม่ได้เป็นคนงี่เง่าแบบคุณ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็คงไม่มีอะไรมั้งคะ มันคงเป็นแค่หลุมอากาศมั้งเหรอ ตอนนี้เครื่องบินของเรากำลังบินในระดับความสูงที่ต่ำมากๆ จะเป็นกระแสหลุมอากาศได้ยังไงกันล่ะ คำเตือน คำเตือน ปีกซ้ายสูญเสียการควบคุมครับ คำเตือน คำเตือน ปีกซ้ายสูญเสียการควบคุม เกิดอะไรขึ้นนะ ใครก็ได้เข้ามาช่วยในห้องควบคุมที เรากำลังโดนผู้ขัดขวางบุกรุก กัปตันจอห์นไม่สามารถใช้งานระบบปฏิบัติการได้อีกต่อไปแล้ว อะไรกัน หมายถึงบล็อกเกอร์เหรอ กัปตันจอห์นเขาติดอยู่ในนั้นหรือเปล่า สติของเขาหลุดไปแล้วเหรอ พวกเราได้ตายกันหมดนะ ดูสิ มันคือพวกซอมบี้พวกนั้นเนี่ย เราจะต้องโดนพวกมันกินไง เซียวหยาน นี่นายจะไปไหนนะ เซียวหยาน แม้แต่รุ่นพี่ที่เขามีประสบการณ์ก็ยังติดกับดักได้เลย แล้วนายจะทำอะไรได้เล่า ผมมีคนที่ต้องกลับไปหา และมีคนที่รอผมอยู่ ใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีในหัวของตัวเอง ดีกว่าต้องมาถูกกินทั้งเป็นครับ กัปตันครับ ผมคือเซียวหยาน ผมอาสาทำหน้าที่แทนกัปตันจอนครับ กรุณาเปิดประตูให้ด้วยครับ อ๋อ ไอ้หนู ฉันกำลังจะตาย ทุกคนน้องจะรอดไหมเนี่ย เรื่องราวกำลังเข้มข้นมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย